สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนค่ะได้เวลามาอร่อยด้วยกันในรายการวันนี้กินอะไรดีนะแล้วค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะพี่ฟ่อนจะชวนเด็กๆมาทำอะไรอร่อยๆกินด้วยกันจากผักตระกูลกะหล่ำค่ะตรงหน้าพี่ฟ่อนนะคะพี่ฟ่อนเตรียมคะน้ากะหล่ำปลีแล้วก็ผักกาดขาวไว้แต่วันนี้พี่ฟ่อนจะใช้นี่เลย ผักกาดขาวในการทำ
ผักกาดขาวห่อปลานึ่งซีอิ๊วค่ะ
ผักกาดห่อปลานึ่งซีอิ๊วค่ะ
ใช่เลยค่ะเราจะมาทำผักกาดขาวห่อปลานึ่งซีอิ๊วด้วยกัน สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะฮันนาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้ยินเสียงพี่ฟ่อนชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
ชัดเจนค่ะ
วันนี้เราจะได้อร่อยกับปลานึ่งซีอิ๊วแบบเป็นคำๆนะคะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะลงมือทำกันเราให้เพื่อนๆที่ดูพวกเราอยู่ไปรู้จักกับวัตถุดิบที่จะใช้ในวันนี้ก่อนดีไหมคะฮันนาน
ดีค่ะ
ไปดูวัตถุดิบที่จะใช้ด้วยกันเลยค่ะ
ปลากระพงขาว ผักกาดขาว ต้นหอม เครื่องปรุงสำหรับหมักปลา เครื่องปรุงซอส น้ำเปล่า
และนี่ก็คือวัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้ค่ะฮันนานขาก่อนที่เราจะทำอาหารทุกๆครั้งเราต้องทำอะไรกับมือของเรานะ
ล้างมือค่ะ
ใช่เลยค่ะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนทำอาหารทุกๆครั้งนะคะไปล้างมือด้วยกันเลยค่ะ มือสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาทำผักกาดขาวห่อปลานึ่ง
นึ่งซีอิ๊วค่ะ
ซีอิ๊วค่ะ
ใช่ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราต้องจัดการกับ ผักกาดขาวของเราก่อนเราจะเด็ดออกมาเป็นใบๆเลยค่ะ นี่ ถ้าใบข้างนอกมันช้ำหรือมันดูไม่ดีเราจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ เอ๊ะฮันนาสังเกตเห็นไหมว่าเด็ดไปเรื่อยๆแล้วใบมันมีขนาดเปลี่ยนแปลงยังไง
มันเล็กลงไหม
อืม เล็กลงค่ะ
ใช่ยิ่งเราเด็ดไปเรื่อยๆใบก็จะเล็กลงเรื่อยๆตามขนาดที่อยู่ข้างในข้างในใช่ไหมคะ พอเด็ดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็เอาผักกาดขาวไปล้างน้ำให้สะอาดอีกหนึ่งรอบค่ะล้างทีละใบนะคะ ไปล้างด้วยกันเลย ล้างระวังนะคะเพราะผักเนี่ยยิ่งสดก็จะยิ่งกรอบค่ะถ้าเราล้างแรงอาจจะฉีกขาดได้ค่ะ ล้างผักเรียบร้อยแล้วต่อไปก็เอาผักที่เราล้างนะคะมาลวกค่ะลวกให้ผักนิ่มเลย พี่ฟ่อนจะเปิดเตา พอน้ำเริ่มร้อนนะคะก็ใส่ผักไปลวกเลยค่ะจะลวกทีละหนึ่งใบหรือสองใบก็ได้นะคะ การลวกผักอันนี้นะคะเราจะลวกให้นิ่มเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาผักมาห่อเนื้อปลาได้ง่ายนั่นเองค่ะ พอผักกาดขาวของเราเริ่มนิ่มนะคะเราก็เอาขึ้นได้เลย นี่ค่ะเอาขึ้นมาพักไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็ พักไว้ก่อนเลยค่ะพร้อมทำขั้นตอนต่อไปหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเอาเนื้อปลามาหมักกันค่ะ เริ่มจากซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็คนให้ซอสหมักของเราเนี่ยเข้ากันค่ะ พอซอสหมักเข้ากันประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็หั่นปลาเป็นชิ้นพอดีคำลงไปค่ะนี่พี่ฟ่อนล้างเนื้อปลามาเรียบร้อยแล้ว เวลาใช้มีดใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะถ้าเด็กๆคนไหนยังใช้มีดไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองช่วยนะคะปลานี่ถ้าเราหั่นชิ้นเล็กเกินไปนะคะเวลาทำปลาอาจจะแตกได้ต้องระมัดระวังเหมือนกันแล้วก็เอาลงไปหมักในซอสหมักของเรา พอเราหมักปลาเสร็จแบบนี้แล้วนะคะพักไว้ก่อนค่ะฮันนาคลุกเคล้าเสร็จหรือยังคะ
เรียบร้อยยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาห่อปลาด้วยผักกาดขาวกันค่ะเราเอาผักกาดขาวที่ลวกแล้วนะคะมาวางเลยคลี่ให้สวยงามแล้วเราก็วางเนื้อปลา ลงไปค่ะแล้วก็ม้วนเลยม้วนให้เนื้อปลาอยู่ข้างในผักนะคะ แล้วก็เก็บขอบนิดนึงพับขอบลงนะคะนี่เป็นอันเสร็จ เบามือนะคะเพราะว่าผักเนี่ยอาจจะขาดได้ พอห่อปลาเรียบร้อยแล้วนะคะได้เวลานึ่งให้ปลาสุกค่ะ เวลาใช้เตาใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะเพราะว่าเตาเนี่ยร้อนมากๆเลยค่ะ นึ่งจนปลาสุกประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะขึ้นอยู่กับว่าชิ้นของเราใหญ่เล็กแค่ไหนค่ะ ระหว่างที่เรารอให้ปลาสุกนะคะเรามาทำน้ำราดกันเลยค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะแล้วก็ซอสหอยนางรม เอ๊ะน้องฮันนานขาระหว่างซีอิ๊วขาวกับซอสหอยนางรมเนี่ยอะไรข้นกว่ากัน
อันไหนอันไหนข้นกว่า
ซอสหอยหอยนางรมค่ะ
ใช่เลยค่ะเวลาที่เราทำอาหารนะคะเราสังเกตเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆได้นะฮันนานแล้วพี่ฟอนก็จะใส่น้ำมันงา แล้วก็คน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ
ค่ะ
คนให้เป็นเนื้อเดียวกันให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ
แล้วค่อยตามซอส โอเค
คนน้ำราดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ต้นหอมซอยโรยหน้าด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใครจะเอาน้ำที่อยู่ที่จานมาใส่ด้วยก็ได้นะคะ นี่ พอเราได้ผักกาดขาวห่อปลานึ่งซีอิ๊วที่สุกเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ น้ำราดเลยค่ะที่เราเพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้ราดไปไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็โรยต้นหอมซอยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ผักกาดขาวห่อปลานึ่งอะไรนะ
นี่อะไรนะ
นึ่งซีอิ๊วค่ะ
ใช่เลยค่ะฮันนานคะคุณแม่คะเดี๋ยวพวกเราไปดูด้วยกันนะคะว่าในผักกาดขาวห่อปลานึ่งซีอิ๊วจานนี้มีสารอาหารหลักคืออะไรบ้าง และนี่ก็คือสารอาหารหลักที่ได้จากผักกาดขาวห่อปลานึ่งซีอิ๊วค่ะฮันนาคะคุณแม่คะชอบขั้นตอนไหนในการทำอาหารจานนี้บ้างคะ
ชอบขั้นตอนในการคุณแม่ชอบขั้นตอนห่อค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าสนุกดีค่ะได้เลือกชิ้นปลาให้เหมาะสมกับใบผักกาดขาวนันชอบขั้นตอนไหนคะ
ขั้นตอน ใส่น้ำราดค่ะ
อ๋อขั้นตอนใส่น้ำราด
อืม ขั้นตอนใส่น้ำราดเนี่ยกลิ่นมันจะหอมมากเลยใช่ไหมคะฮันนาน
ใช่ค่ะ
อยากกินหรือยังคะ
อยากแล้วค่ะ
พี่ปอนก็อยากกินเหมือนกันตรงนี้นี่หอมมากๆเลย งั้นเดี๋ยวพวกเราทั้งสามคนพี่ฟ่อน
ฮันนานและคุณแม่ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ นี่เตาเดือดปุดๆเลย เราจะไปอร่อยกับผักกาดขาวห่อปลานึ่งซีอิ๊วค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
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 ได้เวลาอร่อยแล้วค่ะฮันนาน อืม
อืม
อืม